กระซิบเลยนะ คันนี้แถมทั้งคัน โอ้โห เป็นไง
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
Pajero Sport รุ่น Elite Edition นะครับ ในโมเดล สองพันยี่สิบสาม แต่งอะไรและมีฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆ ที่เข้ามาใหม่บ้างครับผม ในรถรุ่นนี้นะครับ เราได้ทำการติดตั้งชุดแต่งรุ่น Extreme เข้าไปครับผม นี่ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยว เลี้ยวจากด้านหน้าไปทางซ้ายก็ดูเท่ครับผม และมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นสีดำของเขาอยู่แล้ว แล้วเราใส่ที่ครอบไฟหน้าครอบไฟตัดหมอก และครอบตัว C ให้เป็นสีดำเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับเจ้ารถคันนี้ด้วยนั่นเอง และสำหรับด้านข้างนะครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือเราได้ทำการติดตั้งซุ้มล้อรุ่น Extreme นี้เข้าไปนะครับ ซุ้มล้อดำเงาเข้ากับล้อแม็กสีดำเงา และมีกาบข้างสวยๆแบบนี้ และหลังคาที่เป็นสีดำเงาทำให้รถคันนี้เท่มากๆเลยครับผม และสำหรับด้านท้ายนะครับ และถัดลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่สครับเพจกันรอยด้านท้าย หรือจะเรียกว่ากันกระแทกท้ายก็ได้ ที่เป็นสีดำตัดโครเมียมสวยๆแบบนี้เราติดตั้งมาและมองลงมาด้านล่างอีกนิดนึง นี่คือชุดแต่ง Extreme ที่ด้านหลังเป็นแบบท่อคู่กลม ดูสุขุม ดูมีระดับดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ โอ้โห เป็นไง มีทั้งสีตัวรถ สีเทาดำนะ อันนี้คือสีเทาดำนะ แล้วตัดด้วยสีบรอนซ์เงิน มีตะข่ายด้านหลังนี่แบบนี้ มีโลโก้คำว่า Extreme สวยสุดยอดนี่ สำหรับด้านท้ายนะครับ คันนี้เรามีประตูท้ายไฟฟ้าที่มาจากโรงงานแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เปิดแบบ smooth กระบอกโช้คใหญ่นะครับ แล้วก็มีวิธีการเปิดด้วยกัน สี่ แบบหลักๆ ก็คือกดที่ปุ่ม ด้านหลังแบบเมื่อกี้ได้เลย สอง กดที่รีโมทนะครับ สาม กดที่ปุ่มด้านหน้าจากตำแหน่งคนขับ และสุดท้ายครับคือการสไลด์นอนเข้าไปเตะแบบนี้นะครับทำการปิดประตูหรือเปิดประตูอันนี้ได้เลย และสำหรับ Pajero Sport คันนี้นะครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งแบบแท้ๆเลยนะครับ ความหมายก็คือสามารถนั่งแบบ เจ็ด คนก็ได้ หรือถ้าไม่นั่งแถวที่ สาม สามารถพับเบาะเพื่อวางของก็ได้นะครับ และเราได้ทำการปูพรม วี ไอ พี แบบนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ หก ดี นะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปชมแถว หนึ่ง และแถว สอง ที่เป็น เจ็ด ดี เจ็ด ดี ยังไง สวยแค่ไหน ตามมาครับผม เปิดเข้ามาด้านในนะครับ เจอกับพรม วี ไอ พี เจ็ด ดี แบบนี้นะครับ ถ้าเรามองเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นเนื้อของพรมด้านในที่เป็นหนังก่อน และผมมีไวนิลแบบนี้เป็น D ที่ เจ็ด เจ็ด ดี นะครับ ความสามารถพิเศษของเจ้า D ที่ เจ็ด คือเขาเป็นไวนิล เราเท้าเปื้อน เหยียบแล้วไม่เปื้อน สอง ครับ มีฝุ่นดักฝุ่นเอาไว้นะครับ และสุดท้ายสามารถแกะออกมา เพื่อมาเคาะฝุ่นและล้างทำความสะอาดได้ด้วย เป็นไงฮะ ของรุ่นท็อปพรีเมียมแบบนี้ มิตซู JMC จัดให้แล้ว ใน Pajero Sport รุ่น Elite สองพันยี่สิบสาม หรือโมเดลปัจจุบันนะครับ สิ่งที่มีเพิ่มมาจากรุ่นก่อนก็คือ เห็นเจ้าเบาะไฟฟ้าตัวนี้ไหมครับ ปกติเราจะมีเดินหน้าถอยหลัง เอนเข้าเอนออกและยกขึ้นยกลง ปัจจุบันนะครับในรุ่นนี้จะมีปุ่มนี้ครับสองปุ่มนี้เข้ามาครับ เรียกว่าระบบการปรับ แอนหลังแบบนี้ครับผมอ่าเคยไหมครับเวลาเราขับรถเป็นเวลานานๆ หลังเราจะงอ แล้วเราจะเริ่มรู้สึกเมื่อยล้าและปวดหลัง แต่เจ้าเบาะคันนี้นะครับ สามารถดันเบาะขึ้นไปอย่างนี้อ่าจะช่วยให้ลดอาการเมื่อยล้าขณะที่เราขับขี่ด้วยครับผม นอกจากการปรับเบาะที่มีปุ่ม lumbar ขึ้นมานะครับ เจ้าเบาะของ Mitsubishi Pajero Sport Elite คันนี้นะครับ จะเป็น Colle Module นะครับ เป็นทั้งสะท้อนความร้อนและสะท้อนความเย็นนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราอยู่ในเมืองร้อนๆเนี่ย เราไม่ต้องห่วงเลยว่าเบาะจะอมความร้อน เพราะว่าเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ เขาจะไม่เก็บความร้อนไว้ที่ตัว ดังนั้นเวลาจอดตากแดดนานๆสบายใจได้ครับ เบาะรุ่นท็อปก็อย่างนี้แหละ และในโฉมนี้นะครับ เราจะมีการพัฒนาในเรื่องของแอร์นะครับ จาก Nano E เป็น Nano E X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  แบบนี้นะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของเจ้า Nano E X นะครับ คือกรองอากาศดีขึ้น สิบ เท่า กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ กำจัดเชื้อราแบคทีเรียทำให้อากาศในรถบริสุทธิ์สดชื่น โอ้โห แม้กระทั่งกลิ่นตดนะครับ ก็กรองเนียนกริบเลย ไม่ใช่ว่าไม่ได้กลิ่นนะ เหม็น เฮ้ย และเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมนี่ นี่คือระบบ Blind Spot นะครับ หรือระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาของรถนะครับ เคยไหมครับ เวลาเราขับรถอยู่ครับ แล้วมีรถจะแซงเรา แล้วเรามองไม่เห็นตอนที่รถจะแซง เพราะว่าเขาอยู่ในมุมอับสายตาของตัวรถนั่นเอง แต่เจ้าระบบนี้นะครับ จะแจ้งเตือนเราให้เรารู้ว่ามีรถอยู่ตรงนี้นะ คุณพ่อนะ จะได้ไม่ต้องเลี้ยวไปชนเขานะ เป็นไงฮะ ทั้งดูดีดูเจ๋งแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วย และยังไม่หมดนะครับ นี่คือไอเทมที่ผมชอบที่สุดเลย คือนี่เลย เขาเรียกว่ากล้องตรวจจับกล้อง หรือเรียกว่ากล้องตรวจจับหลวดเฮ้ย กล้องตรวจจับกล้องการ จราจรแล้วกันนะครับ ก็เวลาเราขับรถแนะนำที่ถนนสายเอเชียเลย จะมีกล้องที่คอยจับความเร็วเราอยู่ รถคันนี้นะครับ จะมีกล้องของรถนะครับ ที่ตรวจจับกล้องจราจรอ่าเพื่อที่จะบอกเราว่าให้ลดความเร็วหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นนะฮะ คุณจะถูกถ่าย และส่ง ไปหาเมียที่บ้านนะครับ อันตรายนะครับ <laughs> และสิ่งสุดท้ายนะครับสำหรับรถคันนี้ที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือเจ้าตัวนี้ครับ Adaptive Cruise Control ระบบล็อกความเร็ว โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง และเมื่อคันข้างหน้าเบรกรถคันนี้จะเบรกให้ด้วย ก็เพื่อความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ด้วยนั่นเองนะครับ เป็นไงครับ นี่คือรถ Pajero Sport นะครับ ในโมเดล สองพันยี่สิบ สาม มีการแต่งที่ทันสมัย มีการ modify ที่ดูดุดัน มีการรังสรรค์ที่มันดูแข็งแรง และบอกเลยว่าไม่เอาใครๆเห็นก็ชอบครับผมอ่ะฮะสำหรับใครที่ชอบรถ Pajero Sport คันนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสามารถโทรติดต่อพวกเราได้นะครับ โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เรามีให้กับลูกค้าและ เอฟ ซี เราทุกคันครับผม กระซิบเลยนะ คันนี้แถมทั้งคัน โอ้โห เป็นไง สำหรับ เอฟ ซี ที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรถคันนี้ แต่งแบบนี้ดีไซน์ทันสมัยดูเท่แบบนี้ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้เลยนะครับ และพวกเรามีช่องทางการติดต่อหรือรับชมผลงานเราอยู่ สาม ช่องทางหลักๆนะครับ คือ หนึ่ง Facebook Fanpage YouTube Fanpage และ TikToker ก็สามารถพิมพ์คำว่า มิตซู JMC นะครับ ไม่ว่าจะเข้าแพลตฟอร์มไหนเจอเราแน่นอนครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วฝากไว้กับเจ้าปาเจโร่สวยๆ คันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ